เราจะซื้อปลาทูเลี้ยงปลา
พี่กวี
จ่ายโอเค
น้องก้าวดูน้องกันดู
ตัวละ 20 บาทดูทำยังไงทำยังไงให้พี่เขาทำเร็วให้พี่เขาทำให้ดูลูก
ไม่จ่ายตังค์นะ
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
มาถูอ่ะน้องกันกินก่อนได้ไหม มาเด็กๆมาดูแล้วมาดูแล้ว
กินเหมือนน้องกันเลยอ่ะกินปลาทูอ่ะ
ให้ตัวไหนให้น้องก้าวดูนะครับ
เดี๋ยวดูมันจะกินไหมดูทุกคน คนหย่อนไปเลยหย่อนมันสิหย่อนมันสิ กินไหมจะกินไหม อ๋อเอาจุ่มน้ำให้มันได้กินเหรอไอปลาน้อยมันจะกินแทนอ่ะลูก ปลาน้อยมันจะแทะปลาทูหนูลูกเดี๋ยวสิลูกแล้วปลาช่อนมันจะกินไหมเนี่ย
เบิ่งน้ำหนอง
ปลาช่อนมันไปฝั่งนู้นแล้วมันไปฝั่งนู้นแล้ว
มันจ้องอยู่
มันจะมากินไหม
เรียบร้อย
มันกระตุกไปแล้วเรียบร้อยมันกระตุกไปแล้วโอ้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 
เป็นไงบ้าง
มันกระตุกไปแล้ว
มันแรงเยอะไหม แรงเยอะมากเลย
แรงเยอะมาก
เอาอีกตัวไหม